สวัสดีครับ ผมแมน BizRunner นะครับ ก็ มาสู่ตอนที่ชื่อว่า KnowHow นะครับ คือความรู้นักวิ่ง แต่เป็น วันนี้จะเป็นความรู้แบบง่ายมากๆ ก็คือ วิ่งยังไงไม่เจ็บเข่าครับ มันง่ายเนาะ คือทั่วไปแล้วอ่ะคำตอบก็คือวิ่งยังไงไม่เจ็บเข่าคือ วิ่งช้าๆครับ กับ วิ่งเบาๆ แต่สิ่งที่อยากจะบอกมากกว่านี้คือ มันน่าจะ พูดลึกกว่านี้นิดหนึ่ง วิ่งช้าๆสำหรับผม หลังๆนะ ผมไม่เรียกสิ่งนั้นว่าจำเป็นที่สุด ผมอยากจะบอกว่า วิ่ง ให้กระแทกเบาๆ วิ่งให้แทกเบาๆทำไง คือวิ่งให้เงียบๆ มีครูเคยสอนผมคนหนึ่งเขาบอกว่า เราควรวิ่ง ให้ เงียบที่สุด ราวกับว่า คิดซะว่าเหมือนแมว เขาเรียกว่าตะกบเขาเรียกว่า ย่ำขาลงพื้นแล้วแบบมันย่อตัวลง เหมือนแมวตกตึกมาแล้วไม่ตาย ลองปล่อยสุนัขตกมาจากตึกสิครับ ตาย <laughs> ดังนั้นแปลว่า แต่ละก้าวของเราอ่ะ ต้องเงียบและเบา ไม่ใช่วิ่งแบบปั๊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 บตลอด คือถ้าเราไม่ได้วิ่งเร็วมากจริงๆ เสียงไม่ควรจะได้ยินมากครับ เราควรใช้วิธีการลงเท้าแล้วก็กลิ้งเท้าลงไปอย่างนี้ครับ กลิ้งเท้าและย่อขานิดหน่อย แรกๆจะรู้สึกว่าแบบ ฝืนๆนะ เพราะว่าไม่มีใครเคยสอนว่าวิ่งให้เบาและย่อเท้า แต่สำหรับผมนะครับก็คือว่า ถ้าเราฝึกย่อเท้าเป็นนะอันนี้เดี๋ยวลองหาที่ที่มีแสงหน่อย ถ้าเราฝึกย่อเท้าเป็นนะครับ เราจะวิ่งเบามาก เงียบ แล้วก็จะไม่เจ็บ อันนี้คือวิ่ง อย่างแรกก็คือวิ่ง ให้เบาโดยทำให้การวิ่งมันเงียบนะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ วิ่งให้เบา โดยการทำให้วิ่งนั้นเงียบ โดยการ คิดว่าเหมือนแมววิ่งก็เหมือนตะปบเหมือนแมวเหมือนแมวเหมือนแมว ผมได้บอกว่าแรกๆเลยรู้สึกว่าเราย่อนิดนึงแต่ว่าพอสักพัก เราจะปรับตัวได้หาจุดพอดีของเราได้ ช่วงแรกจะย่อตอนหลังจะเริ่มดีขึ้นพอขาเราแข็งแรงเราจะย่อน้อยลง แล้วเราไม่จำเป็นต้องวิ่งย่อตลอดเวลา ในการวิ่งแต่ละครั้งวิ่งลองรันยาวๆเนี่ย เราเปลี่ยนอากับกิริยาได้ตลอดเวลา วิ่งย่อบ้างย่อน้อยย่อ มากย่อน้อยได้ตลอดเวลานะครับ ข้อที่หนึ่งนะ คือวิ่ง ให้เบา นะวิ่งเบาๆโดยการวิ่งให้เงียบเนาะ ข้อที่2นะครับ ในการวิ่งเบาโดยการวิ่งเงียบนะ เปลี่ยนเป็นเพิ่มถัดไปคือ วิ่งแต่ละก้าว ให้สั้นลง วงเล็บเร็วเท่าเดิมก็ไม่เป็นไร อ่ะ คือหมายความว่าอะไร ถ้าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราวิ่ง ทั่วไปอาจจะวิ่งแบบ ถ้าเราไม่เร็วมากเนอะเราจะวิ่งสัก169ต่อนาทีเป็นก้าว cadence นะก็คือรอบเท้าเงี้ย แล้วเราเปลี่ยนเป็นว่า แต่ละก้าวมันจะยาวขึ้นใช่ไหมมันจะยาวเพราะมันหารเยอะมันหารน้อยเนาะสมมติเราเปลี่ยนว่าเราก้าว ความเร็วเท่าเดิมแล้วเราก้าวที่140แต่ละก้าวก็จะยาวขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือก้าวแต่ละก้าวก็จะยาวแล้วเราก็จะแรง และสิ่งที่แรงไม่เท่าไหร่ครับ มันจะเกิดอาการ oversize คือ ส้นจะลงก่อนครับ ส้นจะลงก่อนครับเหมือนก้าวขายาวๆอ่ะเหมือนคิดว่าคนใส่ส้นสูงอ่ะ <laughs> แล้วส้นก็ลงก่อนวิ่งไปแล้วมันส้นจะลงก่อนพอส้นลงก่อน แล้วตัวยังไม่ไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะลงที่เข่าครับ วิธีแก้ ในการวิ่งให้เบาเมื่อกี้ก็บอกพูดให้วิ่งให้เงียบใช่ป่ะ อันนี้คือการวิ่งแต่ละก้าวให้สั้นครับ ก็คือ เน้นซอยขาถี่ เน้นซอยขาถี่มากขึ้น พอเราซอยขาถี่ขึ้นแต่ละก้าวเราจะสั้นลง พอก้าวแต่ละก้าวสั้นลงเราโอกาสที่ oversize ก็จะต่ำลง พอ oversize ต่ำลง เราก็จะมีปัญหาเรื่อง ไปลงเข่า นี่ไม่ทำให้สั้นไม่ได้วิ่งช้าลงนะ ข้อที่1ผมก็ไม่ได้ช้าลงนะผมออกการวิ่งเบาผมไม่ชอบวิ่งช้าลง ผมต้องการวิ่งเร็วเท่าเดิม ฉะนั้นเนี่ย ข้อที่2คือการวิ่งให้ถี่ขึ้นเช่นถ้าเรารอบขาอยู่ที่150 160ลองวิ่ง180สิ เราจะ ลงแรงน้อยกว่าเดิม โอ้เดี๋ยวนะ หามุมก่อนเดี๋ยวจะมืดไป นิ่งๆแล้วกัน คือพอเราวิ่งรอบขามากกว่าเดิมแต่ละก้าวเราก็จะไม่ oversize ก็คือก้าวมันจะไม่ยาวมาก พอไม่ยาวมาก ส่วนที่พอเราไปโดนอ่ะมันก็จะไม่โดนเข่า มันก็ลงแบบกลางเท้าได้ไม่ลงที่ส้น เพราะเคยได้ยินไหม ลงส้นเจ็บเข่า ลงปลายเท้าเจ็บหน้าแข้ง <laughs> ลงกลางเท้าพอดี แค่นี้เอง ลงส้นเจ็บเข่า ลงปลายเท้าเจ็บแข้ง แล้วก็เลยแบบ งั้นลงให้ตรงกลางสิ ถ้าลงตรงกลางได้แต่เราขาเราไปไม่ถึง เราก็ก้าวขาให้มันสั้นลงจะได้ไปถึงลงตรงกลางเท้าได้นะครับ นั่นคือข้อที่2คือ ก้าวขาให้สั้นครับ 2นะ ข้อที่3คือ เป็นเทคนิคแบบ เขาเรียกว่าไงนะ ที่เราต้องเข้าใจนิดนึงนะ ก็คือการ ใช้รองเท้าที่เตี้ยลงครับ คืออย่างนี้ครับ การเจ็บเข่าอ่ะ มันจะเกิดขึ้นจากการที่เรา อย่างที่บอกมันเจ็บตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว แต่ละก้าวมันยาว แล้วมันลงที่ส้นใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ที่ลงส้นเพราะว่าบางทีเรา รองเท้ามันหนา รองเท้าหนาส้นลงก่อน ฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ เวลาวันที่ผม recovery จริงๆอ่ะ ผมอยากบางทีผมทำด้วยนะ คือการวิ่งเท้าเปล่าครับ วิ่งเท้าเปล่าจริงไม่เจ็บเข่านะครับ แต่สแครชเท้า แค่สแครชเท้านั่นเองว่า เท้ามันอาจจะแบบถูกับพื้นที่แบบ อาจจะขรุขระเงี้ย แต่ความเจ็บจะน้อยมาก เพราะหนึ่งมันโดดไม่สูง สองคือเวลาเราไม่มีส้นสูงเนี่ย เราไม่มีรองเท้ามาทำมาสูงขึ้นเนี่ย เราจะไม่ลงเข่า เราลงกลางเท้าได้ง่ายขึ้น วิธีการเดินการวิ่งแบบนี้เขาเรียกว่า barefoot ครับ คือการใส่รองเท้าที่เตี้ยลงครับ คือ ถ้า ใส่รองเท้าที่ สูง แต่เราก้าวไม่ถึงตัวไปไม่ทัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเกิดอาการ oversize ทันที แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเจ็บเข่า ผมบอกถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าไม่อยากเจ็บเข่าก็อย่าไปใส่ที่สูงมาก เพราะความสูงอาจจะทำให้เราเจ็บเข่าถ้าเราไปไม่ทัน คือมันเหมือนกับว่า พอรองเท้ามันสูงใช่ป่ะ สิ่งแรกที่โดนคือส้น จริงไหม แต่ถ้าเราก้าวขาถี่ขึ้น มันก็จะพอช่วยได้ แต่จริงๆวิธีที่3ที่ผมบอกเมื่อกี้คือว่าใส่รองเท้าที่เตี้ยลงก็จะช่วยเรื่องปัญหาเรื่องเจ็บส้นนะครับ วิธีที่4ครับ เจ็บส้นคือไปเจ็บเข่านะ วิธีที่4ครับ เป็นวิธีที่แบบ แย่มากที่สุด <laughs> สำหรับการวิ่งให้เบาขึ้นในการเจ็บเข่านะ แต่แย่ที่สุดนะ วิ่งลงปลายเท้าไปเลยดีกว่า <laughs> ก็ถ้าบางทีแล้วเรารู้สึกว่าเรา ลง เจ็บเข่ามันเป็นเพราะลงส้น เราพยายามลงปลายเท้าเลยวิ่งจบลงปลายเท้ากลางเท้าปลายเท้ากลางเท้าแต่วิธีนี้ไม่แนะนำ <laughs> เป็นวิธีกวนๆแค่แหละ แต่ว่าก็เหมือนแบบสวนทางอะ ถ้าลงปลายเท้า ก็เจ็บชินสปริง เจ็บหน้าแข้ง ถ้าลงส้นก็เจ็บเข่า ถ้าเราไม่อยากเจ็บเข่าเราก็ลงหน้าเท้ามากขึ้น แล้วก็ลงปลายเท้ากันเลยก็ได้ก็คือการปรับลง คือจริงๆแล้วในข้อนี้ก็คือการปรับการ ลงเท้ากับให้ลงกลางเท้าให้ได้ หรือถ้าเราบอกว่าเรากลัว กลัวเจ็บเข่ามากก็ลงปลายเท้าไปก่อนสักพักให้ปรับตัวนิดนึง พอเราปลายเท้าถึงเราจะลงกลางเท้าก็ไม่ยาก หรือไม่ก็ลงปลายเท้าเสร็จแล้วก็กลิ้งลงมาที่กลางเท้าก็คือทำให้มัน สัมผัสแล้วใช้วิธีการวิ่งให้นุ่มขึ้นคือการลงแล้วก็ย่อขา ก็เป็นการวิ่งแบบเงียบ จริงๆก็เป็น4วิธีง่ายๆที่ผมใช้ในการ วิ่งให้ไม่เจ็บเข่านะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ในการวิ่งให้ไม่เจ็บเข่าด้วยวิธีการตั้งแต่วิ่งให้เงียบนะครับ แล้วก็ วิ่งให้เงียบ วิ่ง ให้ถี่ขึ้น แล้วก็ ใส่รองเท้าให้เตี้ยลง รวมถึง เปลี่ยนการลงรูปเท้า การลงเท้าให้เป็น พยายามหามุมแสงอยู่ รวมถึงการ เปลี่ยนการลงเท้าคือเปลี่ยนฟอร์มการวิ่งให้ไปลงกลางลงหน้าเท้ามากขึ้น นะครับก็จะช่วยได้หวังว่า KnowHow สั้นๆนี้จะได้ประโยชน์แล้วก็ เพื่อนๆจะชอบบรรยากาศในการวิ่งข้างนอกนี้เดินมาคุยข้างนอกนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับแบงค์ BizRunner นะครับถ้าใครมีวิธีเคล็ดลับอื่นๆแชร์ได้นะครับวันนี้ผมไปก่อนชอบกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ไม่ชอบกด unlike จะได้รู้ว่า ดูแล้วไม่ชอบจะได้เป็นกำลังใจเพื่อไปแก้ไข <laughs> งงไหม แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ